ตอนนี้เรามาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ถึงสาเหตุที่ทำให้คน ที่เข้าเกณฑ์ที่จะเริ่มสู่วัยเกษียณ อย่างพี่มณีน่าจะอยู่ในวัยสี่ห้าสิบ ใช่ไหมคะ
โอเค
แล้ว หกสิบแล้วเหรอ อะไรนี่แปลว่าดูอ่อนกว่าวัยเป็นว่าต้องเป็นคนดูแลสุขภาพพอสมควรเลยมิน่าถึงหายใจยาว ปกติชอบร้องเพลงหรือเปล่าคะ
ว่ายน้ำด้วยร้องเพลงด้วย
นั่นไงว่าแล้วเชียวนี่นี่นี่ตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะคะที่เออถ้ามีโอกาสต้องให้ช่วยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะคะ
ว่ายน้ำ
นี่แหละค่ะคน ชอบร้องเพลงคนหายใจยาวนะว่ายน้ำ ตรงนี้ค่ะมันประกอบกันยิ่งว่ายน้ำเนี่ยมันได้ทั้งกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหายใจนะคะแล้วก็เรื่องของระบบเลือดมันครบถ้วนเลยมันเลยทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ดังนั้นค่ะสาเหตุของคนวัยเกษียณที่มักจะเจอก็คืออะไรจะลุกก็โอย <laughs> จะนั่งก็โอย เหมือนดอกเหมือนดอกไม้โรยใช่ไหมคะถ้าใครเคยท่องนะคะ ตอนนี้อาการเหล่านี้มันเกิดมาจากสาเหตุอะไร สาเหตุเริ่มต้นมันมาจากสามตอค่ะ สามตอก็คือตัวดำสไลด์เลยนะคะ ตึง ตีบแล้วก็ตัน ตอนนี้แพทขอถามนิดนึงค่ะสมาชิกในห้องตอนนี้มีใครเคยมีอาการสามกลุ่มนี้มั้งคะตึง ชาปวด มีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้ามียกมือก็ได้นะคะหรือส่งเสียงเข้ามาหรือจะพิมพ์ต่อเข้ามาก็ได้นะคะว่ามีอาการที่ไหนกันมาบ้างเคยมีอาการที่ไหนกันมาบ้างลองพิมพ์บอกกันเข้ามาบ้างก็ได้นะคะ
กินตรงไหน
อย่าง
มีปวดหลังตึงคอ
อย่างแพท มีหลังนะคะมีคอบ่าไหล่นะคะ
คอบ่า
อย่างแพท
มี
มีที่ไหนนะคะ
ฉีกขาและเข่าเจ็บ
อ๋อฉีกขาแล้วเข่าเจ็บโอเค อ่าฮะอ่าฮะ
เข่า
อันนี้อาจจะยืดอาจจะยืดเกินเกินไปนิดนึง
ยืดหยุ่นมากเลยด้วย
ต้องต้องใจเย็นกับมันนิดนึงค่ะ
แต่ก็ดีขึ้นแล้ว
ถ้าเราไปอยู่ อ่าฮะ ถ้าเราเข้าใจร่างกายเราค่ะมันจะค่อยๆเพิ่มได้เหมือนเหมือนพี่พรพี่พรตอนช่วงต้นชั่วโมงมาเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกมีปัญหาเรื่องเดินขึ้นบันไดแล้วเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ก็มีคุณหมอแนะนำให้ไปออกกำลังกายลงสระ อ่าพี่พรก็เริ่มลงสระใหม่ๆก็ว่ายรอบเดียวก็แย่แล้วทุกวันนี้สามารถว่ายได้ยี่สิบกว่ารอบหนึ่งกิโลอ่ะครึ่งชั่วโมงอ่ะนะคะโอ้โหสบายเลยและตอนนี้บอกว่าการเดินดีขึ้นเข่าไม่ดังแล้ว นะคะอันนี้ก็มาจาก การที่เรามีวินัยแล้วก็เข้าใจร่างกายตัวเรานะคะ อย่างแรกๆเราทำไม่ได้หรอกค่ะแต่พอเราค่อยๆเพิ่มความยากเพิ่มเวลา ร่างกายมันสามารถปรับตัวได้ค่ะสามารถพัฒนาได้ตอนนี้อาการตึงตีบชาเนี่ย มันเป็นสาเหตุเบื้องต้นของมนุษย์ทุกคน เช่น อย่างแพทเนี่ยสมัยทำงานต้องอยู่ออฟฟิศเนี่ย นั่งทำงานอาการที่มาเลยก็คือตึงคอบ่าไหล่ ใช่ไหมคะแต่พอช่วงนั้นมันเป็นช่วงหาเงินนะเนาะ งานไม่เสร็จเราก็ไม่เลิกอ่า เราก็ทนทำกัน สามสี่ ชั่วโมงน้ำไม่ต้องลุกไปกินน้ำก็ยังได้ <laughs> นะคะ แต่ปรากฏว่าพอมันทำสะสมสะสมจากอาการตึง มันก็จะไปสู่อาการชาอาการปวดล้าๆซึ่งมันก็จะมาจากภาวะนี้แหละค่ะตัวภาพที่ขึ้นบนจอนะคะ อายุมากวิ่งได้หรือวิ่งได้ค่ะถ้าเราเข้าใจร่างกาย นะคะแต่ต้องพัฒนาไปทีละ step นะคะ ต้องพัฒนาฟื้นฟูร่างกายไปทีละ step วิ่งได้ไหมแพทย์อยากให้ไปดูนะคะ อ่าถ้าใครช่วยได้นะคะลอง search ใน YouTube คุณหวังเต๋อซุ่น คุณหวังเต๋อซุ่นนี่ทำทุกรูปแบบเลยทั้ง training ทั้งออกกำลังทั้งว่ายน้ำนะทั้งยก weight จากร่างกายสะออดสะองนะเป็นเหมือนหนุ่มนักกล้ามอายุวัยเจ็ดแปดสิบแล้วนะคะเขามาเริ่มตอนอายุวัยหกสิบนะคะ อย่างคุณแม่แพทภาพที่โชว์ให้ดูนั่นน่ะคุณแม่แพทเริ่มมาเข้าใจและเรียนรู้การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ตอนวัยหกสิบนะคะ ตอนนี้ท่านเจ็ดสิบกว่าแล้ว นะคะใช้เวลาเป็นสิบปีไม่ใช่อยู่ๆก็ทำได้ค่ะอย่างปีแรกที่พาเขาไปเดินไปวิ่งเนี่ยเขาก็มาบ่นกับแพทเหมือนกันว่าโอ้โห แต่ก่อนคิดว่าแค่ทำงานบ้านฉันก็แข็งแรงจะแย่แล้ว <laughs> พอไปอันนั้นแหละค่ะรู้เรื่องเลยเขาถึงเข้าใจว่าอ๋อมันต้องมีมาเดินมาออกกำลังกายแบบต่อเนื่องอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะทำให้เราไปไปเดินมินิมาราธอนได้ นะคะก็ต้องอาศัยเวลานะคะตอนนี้จากภาพตรงนี้ค่ะจะเป็นตัวบ่งบอกว่ามันเป็นภาพที่ตัดแขนเราอะนะคะแนวขวางอย่างเงี้ยค่ะ ตัดแขนเราแนวขวาง ตอนนี้ตัวออกสีเหลืองๆขาวๆนี่พอทราบไหมคะว่ามันคืออะไรสีแดงที่ชี้ไปขาวๆนี่คาดว่าเป็นอะไรคะเมื่อเราตัดแขนอย่างนี้ไป ปึ๊บแล้วก็เอามาดู เหมือนเหมือนขาหมูอะค่ะ
โอเค
พอเดาได้ไหมคะ
สีเดือสีแดงที่เส้นเลือดป่ะคะ
พอเดา ไม่ไม่ไม่ตัวที่ศรสีแดงชี้ไปที่ตัวขาวๆแล้วมีจุดดำๆนิดๆนะคะขาวๆเหลืองๆนั่นนะคะ
ขาวขาวเหลืองเหลือง
ตรงกลางๆสองอัน
เอ็นหรือเปล่าคะ
กระดูก กระดูกกระดูกกระดูกค่ะกระดูก
กระดูก
นะคะที่ท่อนแขนเนี่ยเรามีกระดูกสองอันตอนนี้ไอ้ตัวแดงๆน่าจะเดากันได้แล้วล่ะว่าคืออะไร
เลือดแดง
ฮะตัวแดงๆที่เป็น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  วงๆค่ะไม่ใช่แดงจัดนะเป็นเหมือนออกชมพูนิดๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรคะ
กล้ามเนื้อ
อ่ากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อนะคะนึกถึงขาหมูนะคะหรือน่องไก่ เรามาตัดสับโชะลงไปเราเห็นขาวๆก็คือกระดูกใช่ไหมคะตัวเนื้อเนื้อที่มันอยู่รอบกระดูกก็คือกล้ามเนื้อ ตอนนี้ไอ้เส้นสีเหลืองๆที่ชัดๆที่มันโผล่ออกมาให้ดูเนี่ยคาดว่าเป็นอะไรคะ
เส้นประสาท
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วเส้นสีน้ำเงินล่ะคะ
เลือดดำ
สีน้ำเงิน
เลือดแดงเลือดดำ
อ่าถูกต้องที่มันอยู่ใกล้กันก็คือเส้นสีแดงก็คือเส้นเลือดแดงเส้นสีน้ำเงินก็คือเส้นเลือดดำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเราจะต้องมีเลือดแดงส่งอาหารส่งสารไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วพอมันกินจนเสร็จก็เหมือนเราต้องขับของเสียของเสียนั้นมันก็จะส่งกลับเส้นเลือดดำอันนี้ลองดูที่ตัวกล้ามเนื้อสีชมพูนะคะ พอเราใช้กล้ามเนื้อตัวนี้บ่อยๆค่ะกล้ามเนื้อตัวนี้มันจะแข็งตัวขึ้น ตัวนิ้วนิ้วชี้ตรงนี้ของแพทเนี่ยเปรียบเหมือนกับหลอดเลือดหรือเส้นประสาท หลอดเลือดหรือเส้นประสาทเหมือนท่อยางหรือเหมือนหลอดหลอดน้ำเราเนี่ย มันลอดไปอยู่กับกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเรากล้ามเนื้อมันบีบตัวนานๆทำงานนานๆเช่นนั่งนานๆยกของบ่อยๆยกของหนักนานๆ ไอ้ตัวบีบรัดของกล้ามเนื้อเนี่ยแหละค่ะ มันจะไปบีบรัดเส้นประสาทและก็หลอดเลือด มันจึงนำมาสู่อาการ จากตึงแล้วกลายเป็นชา จากชาแล้วกลายเป็นปวดถ้าเรา ทำอยู่อย่างนั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆไม่มีการบริหารไม่มีการเปลี่ยนท่าทาง อาการเหล่านี้มันจะสะสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะ คนเมืองที่ทำงานออฟฟิศ มาเจอนักกายภาพด้วยโรคออฟฟิศซินโดรมเยอะมาก นะคะก็คือมันมาจากสาเหตุนี่แหละค่ะคือพอเราเริ่มมีอาการตึงแล้วเราก็เฉยเราก็สนแต่งาน ทำงานต้องเร่งงานเวลาก็จำกัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันสะสมจาก เป็นเดือนเป็นปีอะค่ะมันก็ค่อยๆเป็นชา ชาแล้วเราเออยังมีไปหาหมอนวดยังไปหานักกายภาพมันก็บรรเทาได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเรายังปล่อยไว้อยู่นะคะ ไม่ปรับพฤติกรรมบางอย่างเช่นระหว่างทำงานต้องมีเปลี่ยนท่าต้องไปดื่มน้ำ อาการเหล่านี้มันก็จะสะสมเป็นระยะยาวนะคะ โอเคตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมคะ
หิวน้ำ
มีไหมคะ
เอาไปทานน้ำก่อน
ค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของ นะคะ
แต่
ให้ให้ดูให้ดูภาพ
เราตึงแล้วเราไปนวด เราไปนวดนี่ไม่ดีใช่ไหมฮะหรือไงฮะต้องเปลี่ยน
อ่า โอเค เป็นคำถามที่ดีมากเลยพี่ปันหนูขอตอบอย่างนี้แล้วกันนะคะ การนวดเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยลดอาการ แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ช่วยในระยะยาว มันช่วยในระยะเบื้องต้นได้ค่ะ แต่ถ้าเรายังมีพฤติกรรม ยังมีการใช้ชีวิต ยังมีการทำงานที่ยังอยู่ในลักษณะเดิมๆซ้ำๆการนวดเป็นการเหมือนกับเรากินยาแก้ปวดอะค่ะ คือมันจะลดอาการและจะอาการจะหายแต่ไอ้ปัญหาตัวที่มันสะสมอยู่มันจะยังสะสมอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปหานักกายภาพเนี่ยเขามักจะ
เรา
บอกวิธีในการที่จะบริหารตัวเอง ต่อด้วยแต่คนไทยเกือบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมบริหาร
ไม่ยอมทำเอง
ใช่ ก็คือก็คือเลยบอกว่าไม่หายสักทีอะค่ะ เพราะว่าร่างกายเรามันต้องใช้งานทุกวันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีอาการ แต่เราจะทำยังไงให้อาการเหล่านี้อยู่กับเราโดยที่ไม่ไม่ไม่เยอะขึ้นหรือให้ลดน้อยลงซึ่งถ้าเราเข้าใจกระบวนการเหล่านี้ค่ะ มันจะสามารถทำให้อาการเหล่านี้ลดลงได้อย่างเช่นพี่พร หรือพี่มณีที่ใช้การว่ายน้ำช่วยในการดูแลสุขภาพ นะคะ
เดินทุกวันด้วย
มันจะเป็น
เดิน เดินทุกวัน
อ่าเดินทุกวันก็ช่วยได้ค่ะเดินทุกวันก็ช่วยได้ นะคะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวในในเนื้อหาวันนี้แพทมีอธิบายตรงเรื่องเหล่านี้ให้ฟังพอให้เป็นไอเดียกับการดูแลร่างกายนะคะเพราะว่าการออกกำลังการบริหารจะไม่ว่าจะเป็น weight training การยกน้ำหนัก การ ทำแบบ cardio ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำจะเป็นการเดินจะเป็นการปั่นจักรยาน ล้วนแล้วแต่มันมีความสัมพันธ์ต่อกันและกันค่ะ ตอนนี้ ดูดูตัวภาพแล้วกันนะคะเพราะตัวหนังสือมันมันมีปัญหาจากการ ใช้ใช้เครื่องมือนิดนึงนะคะมันก็เลยทำให้ตัวหนังสือมันซ้อนกัน ไม่เป็นไรเราดูที่ภาพนะคะ ตัวภาพตรงนี้จะอธิบายถึงอะไร ตัวนี้จะหมายถึงตัวกล้ามเนื้อค่ะตัวสีน้ำตาลที่มีเส้น เรียงสวยๆเหมือนกับเราหั่นเนื้อหมู แล้วจะเห็นใช่ไหมคะเส้นใยที่มันเรียงตัวอยู่ นะคะมันจะวางตัวเป็นมัดๆกล้ามเนื้อเราจะวางตัวเป็นมัดๆนะคะแล้วก็เรียงเป็นแนวเลยค่ะเรียงเหมือนเป็นเส้นด้ายเลยเรียงอย่างสวยงามเลย นะคะ แต่เมื่อไหร่ ที่เราใช้งานมันนะคะ ในท่าใดท่าหนึ่งนานๆอันที่สองใช้มันหนักเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว มีนะคะอย่างเช่น ไม่ทราบอาจจะมีใครเคยก็ได้ที่ว่า ปกติก็เป็นคนทำงานนั่นแหละแต่พอมีบางวันเนี่ยต้องไปยกของหนัก เราก็คิดว่าโอ้ทำได้แน่นอนเลย จัดเลยยกเองทำเอง ป๊าบเข้าไปเลยเส้นมันอึดแล้วก็โอ้โหป๊าบรู้สึกเลยทันที นะคะลักษณะอาการนี้หมายความว่าอาจจะมีกล้ามเนื้อฉีกขาดค่ะ เพราะอะไรลองให้นึกอย่างนี้ค่ะเหมือนเรามีเส้นด้ายหรือเส้นเชือก ที่ห้อยของที่มีน้ำหนัก หนักมากๆเกินกว่าที่เชือกมันจะทนไหวอะค่ะ เชือกมันก็จะเป็นไงคะ จะปริจะแตกจะขาดนั่นแหละค่ะถึงเป็นที่มาของว่าทำไมมันถึงบวมๆช้ำๆขึ้นมาได้ เอ๊ะเราก็ไม่ได้ชนไม่ได้อะไรนี่นาแต่ทำไมมันปั๊บแล้วมันเจ็บเลยมันปวดข้างในเลย ก็จะมาจากกล้ามเนื้อตรงบางส่วนเนี่ยมันใช้งานหนักเกินกว่าที่มันจะไหวมันก็อาจจะมีการบาดเจ็บฉีกขาด พอบาดเจ็บฉีกขาดแล้ว ให้เรานึกถึงแผลภายนอกที่เราเห็นนะคะเวลาเราโดนมีดบาดที่ลึกๆเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนแผลเป็น เช่นเดียวกันค่ะในกล้ามเนื้อข้างในที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเวลามันบาดเจ็บมันจะแสดงอาการคือปวดแดงร้อน พอมันปวดแดงร้อนมันช้ำเนี่ย ตอนนี้ร่างกายมันจะ มันจะมีความวิเศษของร่างกายนะคะมันจะสั่งสารสมองจะสั่งงานนะคะส่งกำลังคนเข้าไปเลยค่ะไปซ่อม อ่าตอนนี้ถ้ามันซ่อมดี มันจะไม่เป็นแผลเป็นค่ะมันจะไม่เป็นพังผืด แต่ถ้ามันซ่อมแล้วซ่อมเกินไปหรือซ่อมไม่ดี มันจะกลายเป็นก้อนอย่างภาพข้างล่างค่ะ นั่นคือที่มาที่ว่าทำไมเราเดินแล้วมันเจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือมันทำงานอะไรที่แขนแล้วมันมันขัดอยู่ตรงนั้นน่ะ อันนี้แหละค่ะมันจะเกิดจาก ก้อนตรงนี้ที่ว่ามันอาจจะเคยบาดเจ็บเคยไปกระแทกเคยหกล้มเคย หักกระดูกหักหรือมีแผล ด้านในนะคะแล้วมันบาดเจ็บแล้วเราดูแลมัน ไม่ดีพอนะคะมันก็จะเป็นปุ่มเป็นก้อนขึ้นมานะคะหรืออย่างบางคนที่ชอบนวดมากๆแพทเจอหลายเคสนะคะ ที่ที่ชอบนวด พอชอบนวดแล้วเนี่ยมันคลายมันผ่อนคลายสบายแต่ปรากฏว่าพอมันสะสมการนวดหนักๆมานานนะคะ แผงที่คอตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนไอ้หนังของค้างคาวปีกค้างคาวที่มันเป็นเหนียงอ่ะ มันมันจะเซ็ตตัวค่ะ เพราะว่า กล้ามเนื้อที่มันถูกถูกถูกกระทำอะค่ะ มากเกินอะ ร่างกายมันจะเรียนรู้ว่า เฮ้ย เราต้องสร้างความแข็งแรงนะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแพทจะให้ไอเดียว่าทุกๆท่านที่ตอนนี้กลัวว่าเอ้ยเราจะไปออกกำลังได้เหรอเราจะอะไรได้เหรอให้ลอง stage จากง่ายๆก่อนค่ะทำง่ายๆเช่นเดินเบาๆก่อนใส่รองเท้าผ้าใบนะคะใส่รองเท้าผ้าใบ แล้วก็เดินในบ้านนี่แหละ แล้วก็ลองค่อยๆบริหารซึ่งตอนนี้มันมีสื่อเยอะมากคนสู้โลกขยับขอขยับโอ้รายการของไทย พี บี เอส หลายรายการเลยค่ะดีมากๆเลยแล้วก็ช่วยสนับสนุนนะคะในการที่จะค่อยๆปรับพฤติกรรมของร่างกายเราจากที่ไม่โอเคเนี่ยโอเคขึ้นมาอย่างพี่พรหรือพี่มณีเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะจากมีปัญหาเนี่ย ก็สามารถที่จะกลับมาดีขึ้นได้ซึ่งมันต้องใช้เวลานะคะไม่ใช่บอกว่าไปทำสองสามอาทิตย์แล้วมันจะดีขึ้นนะคะเราสะสมมันมาใช้งานมันมาไม่รู้กี่สิบปีนะคะ แต่แพทเจอเยอะนะคะเคสของคนไทยเนี่ยว่า กว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็สายเสียแล้ว อย่างเรามีรถมีบ้านนี่เรายังดูแลปัดกวาดทุกทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์อย่างรถก็ยังต้องไปเช็คน้ำมันเครื่องทุกปีใช่ไหมคะ แต่ร่างกายเรากว่าเราจะไปตรวจสุขภาพกว่าเราจะไปเช็คร่างกายเนี่ยเรารอจนห้าสิบ หกสิบ ใช่ไหมคะมันมันบางทีมันก็สายไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ทุกอย่างนะคะเช็คเพื่อให้เรามาประเมินเราเราก็อย่าไปตื่นตระหนกนะคะไม่ใช่ว่าพอบอกว่าอย่างคุณแม่แพทเองเนี่ยก็มีคอเลสเตอรอล คุณแม่ก็ถามอุ้ยแล้วอย่างนี้ฉันจะเป็นอะไรไหมแพทบอกโอ้ยไม่ใช่เขาแค่ให้เรารู้ว่าตอนนี้มันเสี่ยงแล้วนะมันแตะตัวตัวสูงแล้วมันแตะตัวที่จะมีปัญหาแล้วแปลว่าแม่ต้องงดกุ้งงดปูงดไข่บ้าง <laughs> ต้องงดของชอบลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยกินได้แต่อย่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพมันมันไม่ได้มาแค่เรื่องของการออกกำลัง มันผนวกเป็นเรื่องของการกินการนอนการขับถ่ายการพักผ่อน ซึ่งจะบอกว่า เทคนิคหายใจยิ้มยิ้ม กับการ นอนหลับ เป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดเลยค่ะ นะคะเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดเลยนะคะมันจะซ่อมแซมตัวเราอย่างธรรมชาติ ถึงแม้มันจะมีอาการปวดมั่งเจ็บมั่งอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าด้วยวิชาด้วยวิธีการหายใจกับการนอนหลับหลับสนิทนะคะไม่ใช่หลับอยู่บนเตียงแต่กลิ้งไปกลิ้งมาอันนั้นไม่ใช่นะคะ ต้องหลับสนิทด้วยนะคะ ถึงจะทำให้เกิดผลสูงสุดนะ